มีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีสอนอย่างเดียวคือสอนตบะอย่างเดียว สอนแบบแบบอดทนที่สุดเลย ลำบากไงช่างหัวมัน ขอเพียงแต่อย่างเดียวว่าให้ชื่อมันอยู่คู่กับโลกธาตุนี้เนี่ยถึง ห้าพัน ปีเหนื่อยไม่เกี่ยว
สาธ
หมดตัวไม่หมดตัวไม่สนมันจะอยู่ในสภาพอย่างนี้กัน
ุ
อันนี้ก็คือ คืออุปมาฟังว่าที่สร้างเมืองสีหนครแห่งนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากเขาเรียกว่าย้ายจาก จาก จากเมืองเสียมเรียบน่ะมาเป็นเมืองสีหนคร แล้วก็จะสร้างให้มันใหญ่นี้เนี่ยก็เพื่อต้องการอยากจะให้คนเนี่ย ได้มาสักการะบูชา เขาเรียกว่าแผ่นดินพระศรีเมตไตรหรือว่าแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ยเราไม่ต้องไปที่นู้น เสียเงินเสียทอง เสียอย่างเดียวไม่พอโอ้โห คนไม่ได้สร้างนี่อ้วนเลยนะ ไอ้คนสร้างจริงๆนี่ผอมเลยนะ <laughs> เออคนที่สร้างจริงๆนี่มันก็คือขอมกับไทยนี่แหละไอ้สร้างเนี่ยสร้างสร้างสร้างร่วมกันในสมัยโบราณเนี่ย แต่ว่า เขาเรียกว่าไทยกับขอมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนฉลาดนะ ไม่ใช่คนฉลาดเป็นคนที่ใช้แต่แรงงาน แต่ว่าคนที่ฉลาดจริงๆและก็รอบรู้การก่อสร้างจริงๆเนี่ย คือคนอินเดีย ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยท่านไปว่าจ้างคนอินเดียมาเนี่ยเป็นแสนๆคนนะ มีทั้งวิศวะ มีทั้งช่างฝีมือ มีทั้งคนเขียนแบบอะไรต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในนั่นแหละ นะรวมอยู่ในนั่นแหละ ก็เลยก็เลยก็เลยเนี่ยมันเป็นช่างของของของอินเดียสร้างโดยตรงไม่ใช่ขอม ขอมนี่ก็มีหน้าที่แค่ตัดหินขนหิน แล้วก็ลากหินไปอาจจะเก่งบ้างแต่ว่ามันเก่งไม่เท่ากับตระกูลเขาเด้ อ่า แล้วทีนี้ <coughs> ทำไมปราสาทในประเทศไทยเนี่ยจึงงี่เง่าและก็ไม่ค่อยสวยงาม และก็ไม่ค่อยงามเท่าที่ควรเนี่ย ก็เพราะว่า คนไทยนี่เนี่ยเขาเรียกว่าปราสาทในประเทศไทยเนี่ย ช่างจริงๆเนี่ยเขาจะเอาไว้สร้างไอ้ไอ้ไอ้พวกนครวัด พวกบายอนแล้วก็พวกปราสาทตาแก้วตาพรหมพระขันอะไรต่างๆ บันเตียชมายต่างๆแต่ทีนี้คนไทยเนี่ยนะส่งคนเหล่านี้เนี่ยไปเรียน พอไปเรียนปั๊บมันยังไม่ได้เป็นครูเลยมันมาทำก่อนแล้วเออหินมันก็ตัดแบบเบี้ยวๆอ่ะอย่างพนมรุ้งเอ้ย อย่างพิมายเอ้ย แล้วก็อย่างไอ้ปราสาทเล็กปราสาทน้อยเอ้ยเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่ามันเขาเรียกมันไม่จบหลักสูตรแต่ว่าก็เป็นนะอืม พอเป็นขึ้นมาพอทำได้ประมาณปีครึ่งปีขึ้นมาก็ลาออกจากสำนักเขาก็คือหมายความว่าจะต้องแบ่งคนเนี่ยที่พอรู้เนี่ยมาคุมงาน ในที่สุดการขึ้นไอ้อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นหลังคาโค้งขึ้นอะไรต่างๆก็ไม่ได้ซัดได้ส่วนกับเขาหรอกอืม ก็ทำพอแต่ไปได้อะ แต่มันก็คือปราสาทที่กันนะ แต่พวกหน้าบันใหญ่ๆสวยๆงามๆเนี่ยจะถูกเขียนขึ้นมาจากราชสำนัก ถูกเขียนขึ้นมาจากนู่นก็หอไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าไอ้หอกาบกล้วยอ่ะ หอกาบกล้วยหอปอน่ะปอไอ้ เขาเรียกไอ้ปอปอปานนะมัดมาเลยแล้วก็ลงไอ้เขาเรียกว่า ให้มันให้งัวมันลากมา เออมาเสร็จปั๊บก็มาติดตั้งมาติดตั้งมาติดตั้ง ฉะนั้นแหละปราสาทมันก็ไม่ค่อยสวยงามแต่ทำไมหน้าบันมันสวยงามใช่ไหมล่ะอืมเพราะหน้าบันเนี่ยมันมันถูกสลักขึ้นมาจากครูจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าครูครูอินเดีย แต่ทีนี้ไอ้ส่วนนอกนั่นขึ้นมาแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยแหละไอ้สกัดก็ไม่ได้ชากได้เชิกอะไรเราก็ยัดยัดไป ไอ้ของน้อยๆนี้นี่ก็ยัดยัดกันไปอ่า พอยัดยัดกันไปขึ้นมาแล้วก็ทำการฉลอง แต่ทำไมถึงปราสาทในในประเทศไทยเนี่ยมันจึงสร้างเกลือแล้วเนี่ยมันสร้างมากอะ ทำไมมันไม่สร้างเป็นเป็นชิ้นเป็นอันจักทีอะเพราะอะไรเนี่ย ความหมายมันก็มีอยู่ว่าเอายกตัวอย่าง คือเอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างวัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะ พระก็เยอะวัดก็มาก นะวัดก็มากพระก็เยอะ แต่จะหาวัดไหนที่มันยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาไม่สามารถรวมตัวกันมาสร้างให้มันยิ่งใหญ่ได้ นะไม่สามารถที่จะรวมตัวกันได้ ซึ่งมันจะต่างกันกับศาสนาพราหมณ์ของประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเนี่ยเขาไม่สร้างเลอะเทอะนะ เขาตอนนี้เขาสร้างอัชดำเนี่ยเอา เขาสร้างอัชดำเขาสร้างวริวิริยาตมนเทียนต่างๆเนี่ยเอาเขาถามว่า ทำไมเขาไม่ทำไอ้วิราชลาลาม รามยันมนเทียนเนี่ย เขาเรียกว่าหลังหนึ่งหลังสองหลังสามเนี่ยเขาจะสร้างหลังเดียวเลยเอาให้มันใหญ่ไปเลยเนื้อที่เป็นพันๆไร่ก็ว่ากันไป มันก็เลยเป็นเหตุทำให้อาณาจักรของเขาหรือว่าเมืองมหาจักรพรรดิสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าของไทยเนี่ยอ่ะ อันนี้อันนี้ก็มาสร้างตรงนี้เอาก็สร้างตรงนู้นสร้างตรงนู้นสร้างไปสร้างมา พอสร้างไปสร้างมาเสร็จปั๊บอีกคราวนี้เนี่ย มันก็เลยกลายมาเป็นว่าพอมันหมดบุญวาสนาหมดความเสน่หา เขาเรียกหมดหมดศรัทธาต่อครูบาอาจารย์มันก็ร่างและอีกคราวนี้
เจ้าค่ะ
เวลามันร่างแล้วมันร่างแล้วมันไปไหนเนี่ยร่างแล้วมันก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานแห่ง แห่ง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 การพูดคุย แต่ว่าวัดร่างแต่คนไม่ได้ร่างนะ คนนี่มันจะเกิดเพิ่มทวีคูณไปประมาณสิบล้านคนแต่ว่าวัดนี่มันจะลดหายไป หายไปแต่คนเพิ่มขึ้นนะ แต่อะไรเราเป็นเหตุที่ทำให้คนนั้นเนี่ยไม่ balance กันกับวัด นะทั้งทั้งที่วัดมันก็มากแต่คนนี่มันก็จะศรัทธามากอะนะ มันทำไมมันไม่ balance กันเนี่ย เขาให้เหตุผลว่า คือเขาเรียกว่ามันมันเป็นมันเป็นการเปลี่ยนถ่ายโอนอำนาจของคำว่าสัตว์โลกอะ สัตว์โลกที่จริงๆเนี่ย ที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ค่อยมีบาปมากนะเขาอยู่ไปอยู่บนสวรรค์หมด แล้วก็เขาก็ไม่อยากมาเกิดหรอก ถ้าถ้าจะมาเกิดก็รู้สึกว่าจะมาเกิดแบบแบบ แบบต้องมีเหตุผลกับเขาอะ แต่ทีนี้ ถ้าในยุคนี้ขึ้นมามาเกิดคือกัน บอกจะเป็นยังไงช่างหัวมันจะมียาบงยาบากินมากมายช่างหัวมันเขาไม่สนขอให้แต่เกิดก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขกันทีหลัง ในที่สุดคนเกิดมากที่สุด พอเกิดมากก็คนก็ไม่ค่อยศรัทธาวัดวาอารามมากเพราะเขาบอกว่าเกิดก่อนแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาหาทางแก้ไขทีหลัง อันนี้มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคนมีบุญจริงๆอ่ะหนึ่ง เข้านิพพานบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นเทวดาบ้างแล้วก็ เป็นนางฟงนางฟ้าบ้างก็อายุไขพวกนี้มันก็ยาวนานเด้ มันไม่ได้ตายเร็วมันกับมนุษย์ซะที่ไหน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ความศรัทธาของคนในยุคนี้เนี่ยถอยลงเนี่ย เพราะว่ามันเปลี่ยนถ่ายอำนาจเปลี่ยนถ่ายสัตว์โลก บุญคนบุญจริงๆไม่ต้องมาเกิดหรอก ให้มาเกิดให้ให้คนที่พอบุญกระเทินกระเทินมาเกิดก่อน แล้วก็ให้มันหาวิธีแก้ไขทีหลัง ถ้ามันอดอยากก็ให้มันไปทำงานทำการ ถ้ามันมีพายุฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาลใครไปรับจ้างต่างประเทศหากินไปไป มีมันมีสติปัญญามันก็คงเอาตัวมันรอดหรอก มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเป็นเป็นเป็นสัตว์โลกที่เกิดดาแล้วก็แก้ไขตัวเองไปด้วย อันนี้อันนี้คือคือคือแนวทางของเขา
สาธุ
เอาเป็นยังไงจะกี่นาที
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงยิ่งเลยขอรับ
จะกี่เรื่องจะกี่นาทีนี่
โอ้โฮ นานมาก
กะกล่าวกระหม่อมได้สี่คลิปแล้วขอรับ
สี่คลิปแปลว่าไอ
สี่คลิปแปลว่าไปตัดเป็นสี่ตอนขอรับหลวงพ่อที่หลวงพ่อสัมภาษณ์นี้ขอรับ
อ่า
โยมได้ สี่สิบสี่ นาทีค่ะ น่าจะเกือบชั่วโมงนะเจ้าค่ะเพราะอันนี้
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
นี่ถ่าย
กราบกราบขออนุญาตหลวงพ่อเอาลงคลิปในช่อง YouTube ทุกคลิปด้วยนะขอรับหลวงพ่อครับ
เอาสุดแล้วแต่มันไม่มี
สาธ
มันไม่มีเรื่องไงพอที่จะ
ุ